โอ้ยสวัสดีค่ะ
อ่าเป็นบุญเป็นบุญ
ตอนนี้ ก็ทางเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมของที่จะถวาย นะ อ่าแล้วก็ทางโน้นก็ บิณฑบาตญาติโยมเด้อถ้ามีใบมะม่วงแดงเขียวลงมาก็ช่วยก็รอความพร้อม ทาง ครูบาอาจารย์กำลังเจ้าหน้าที่จะเตรียมอยู่ สามคุณเติมทรัพย์เติมจันทร์ สี่คุณดวงพรเติมจันทร์ สี่ สิบคุณจันแรมหนุโรจน์ สิบเอ็ดคุณกัญญาพัฒน์หมื่นยิ่ง สิบสองคุณธนพรโพเงิน สิบสามคุณยังไม่ครบ อยู่ไหนเนาะ นะ ให้ให้ตรงกับพระสงฆ์นะ เราขยับไปตาม
สวัสดีครับ
เจ้าภาพประธานนะ
สวัสดีครับ มาแล้วลงท่านกำนันพยนต์สายคำเมื่อนี้มาต่างตำบลมาตำบลม่วงใหญ่ บ้านตูมครับ เมื่อนี้ก็มีน้ำ
เปิดเป็นเบื้องเลยครับ
เมื่อนี้มีน้
นมมีบ่
ำมีครับอยู่ถังนั้นมันมีทั้งหมดห้าสิบกล่องครับ
ห้าสิบกล่องบ่ครับ
ห้าสิบกล่องครับ
โอ้ยมันหลายถังเนาะ
มีขนม
โอ้พี่เนาะ
หวานแจก
ให้พระให้พระฉันก่อนเนาะ
ให้พระฉันก่อนครับ ต้องให้อนุญาตก่อน
สวัสดีครับกำนัน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้คนขึ้นหลายเลยครับเออ
เจ้าไม่เฮ็ดบุญมื้อนี้ไม่เฮ็ดบุญ เฮ็ดยกโซฟาน้ำหลาย
เป็นสังฆทานเนาะครับเนาะ
แม่นสังฆทานแล้วก็ยกโซฟา
ผมว่ามหาสังฆทานผมได้นี่
เป็นเป็นน้องๆคนละเนาะคือว่าโอเค
ว่าเป็นพี่สังฆทานผมเลยผมว่าผมเนาะ
คนหลายคนหลายครับคนหลาย หลายหลายคนนี้พี่น้องหลายพี่น้องหลาย
กำนันพระยนต์เราก็เอาไอ้ เฮ็ดโรงทานมาคือเก่าเด้
ครับครับ
ครับ
เอาตำบักหุ่งมา
บ่บ่มันเป็น น้ำดื่มครับ
ครับครับครับดีดีดีอยู่ดีมีแห้งครับอยู่ดี
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสารวัตร
สวัสดีครับ
เออโอ้บุญบ้านเจ้าแน่นอนเนาะ
แน่นอนบ่แน่นอน บุญมาตูมวัดสิงห์ทอง
ครับผม
คนหลายแห้งอีหลีมันบ้านนั่นปิดถ่ายได้นี่เนาะปิดถ่ายอีหลี
ปิดถ่ายปิดถ่าย
ครับผม หลังจากหันแล้วก็ออกพรรษาแล้วก็กฐินหมดแล้วผมว่าเนาะ
แม่นแม่น
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณนายแม่
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้สังฆทานบ้านตูมนะคะ
อีสาน
ค่ะค่ะเรียนเชิญคุณแม่ได้ทักทายกับ
ทำหน้าที่
ท่านผู้ชมหน่อยค่ะ วันนี้คุณแม่มาเป็นประธานในพิธียกช่อฟ้าด้วย
ยกยกยกตัวภาพบ่ครับ
อ๋อยกช่อฟ้า
มา
ร่วมมาร่วม
แต่
มาร่วม
ไปแล้ว
ช่อฟ้า
เจดีย์บรรจุ
กิจกรรมนอกจากสังฆทานแล้วก็มียกช่อฟ้านะ
ของ
คนหลายนะคะ
หลวงปู่พระวัด
คุณนายแม่นรุมธรรมรัตน์นะคะเป็นเป็น
แสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณ
ใส่ของเรา
คุณนายแม่ก็มาร่วมมัน
มาร่วมสังฆทานน้ำมาร่วมทำบุญนะคะวันนี้แจกน้ำน้ำนะคะแจกน้ำหวานมีโนนุ่มนะคะคุณนายแม่คนให้เกียรติมานำนะคะ
เป็นพระการเป็นผู้ให้ก่อน
แม่แม่ผู้ใหญ่บ้านก็มาตัวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะมาร่วมทำบุญค่ะทำบุญยกช่อฟ้าค่ะนะคะยามันกับเป็นสมาชิกเรากาชาติอำเภอไทยของเรานะ
คุณนายแม่อัน
เป็นที่หาคุณค่าได้ยาก
น้ำแดงเย็นไปแล้ว
เดี๋ยวเอา
กิจกรรมมันเปื่อนนี่ประกอบกัน
ไปแจกไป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 ทั้งพุ่นไปต่อแถวพุ่นครับ เออคุณคุณนายแม่อยู่ทั้งพุ่นไปเอาน้ำคุณนายแม่ก่อนไปเอาน้ำคุณนายแม่
ขอบคุณครูบาอาจารย์
ครับครับเอาเลยครับ ผมเปิดกล้องแล้ว
แถวนะคะ เข้าแถวนะคะก่อนค่ะก่อนทางนี้ก่อนค่ะ โอเคเข้าแถวหรือยังคะ เข้าแถวนะคะเป็นระเบียบค่ะได้กันทุกคนได้กันไปนะคะ ค่ะเข้าแถวค่ะเป็นระเบียบค่ะมีเยอะค่ะมีเยอะ ค่ะ มีเยอะค่ะ
เอาใหญ่เอา
มันจะมีเรื่องกันนะคะ ได้แล้วถอยนะคะได้แล้วถอย น้ำเย็นค่ะน้ำเย็น
แล้วก็ออกก่อน
ไว้ให้คนอื่นด้วยนะคะได้แล้วถอยนะคะเข้าแถวค่ะ
บุญบ้านไหนครับ
บ้านตุ้มครับ สังฆทานประตูครับวัดสุดท้ายของ ปีปฏิทินสังฆทานครับ ครับผมคนหลายครับดูดิหลายแห้ง
คุณนายแม่มาเลยมาด้วยตนเองเนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับกำนัน
ครับ
มันจับมองเรียกแล้ว ใส่ไปทางนาอยู่บ่จะให้เรียกเขาไว้นะคะจะให้เรียกเถอะค่ะเรียกเรียกเขาผู้ใหญ่ก็สูง ให้เรียกค่ะให้เรียกเขานักเรียกเขา เข้าแถวเป็นระเบียบเด้อ ลงทานเพิ่นนะคะเข้าแถวดีๆนะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะจะได้ทุกคนนะคะจะได้ทุกคนค่ะผู้ได้แล้วก็กลับมาอีกนะคะ ผู้ได้แล้วก็ไปมาเอานะคะ ผู้ได้แล้วก็ไปกลับมาอีกนะคะไปเอานะคะ ที่สังฆทานมื้อนี้เป็นอ่า สุดท้ายนะคะสังฆทานแห่งปีนะคะ
แล้วน้ำส้มน้ำส้ม
ใจให้นามว่า กปป ออกที่อะไรได้สะสม สร้างวัด เรื่องนี้ ใจต้น เป็นเงินจำนวนสี่หมื่น
มันก็เละแห้งแต่ว่าหนทาง
แล้วก็ยังมีคุณเพชรธิดาวัด
เข้าแถวนะคะเข้าแถวนะคะ ใจเย็นค่ะใจเย็น
อ่าแล้วก็ยัง ผู้มีใจบุญใจใจ ผู้ใดสนใจนะอันนี้มาเป็นประโยชน์ ส่วนรวมนะโดยเฉพาะวัดวาอารามพุทธศาสนา ควรมี ให้ความสำคัญ ตั้งโรงทานอาตมาภาพในนามของท่านพระอาจารย์เพิ่นนะ
เบิด
ดูแน่ค่ะค่ะไม่แย่งกันค่ะลูกไม่แย่งกันใจเย็นค่ะใจเย็น
เบิดแล้วบ่ครับ
จ้าจ้าจบแล้วค่ะ
ครับผมปิดคลิปแล้วครับครับ
ค่ะค่ะ ทริปสังฆทานแห่งปีหกสามเฮานะคะเนาะเฮาจบทริปที่บ้านตูมนะคะ
ร้อยหนึ่ง
เหลือหันจะ
นี่ก็เป็นเป็นเลิกดีคือเพิ่นใน
เหลือ
เพื่อกฐินมานี่
ยก ช่อฟ้าน้ำนะคะเหลือแต่บุญกฐินเนาะค่ะเนาะ
ตอนนี้นะคณะสงฆ์
สุดท้ายแล้วบาทนี้เหลือนี่กับบุญกฐินเนาะครับเนาะ
บุญกฐินค่ะจังไดก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ปิด ปิดคือการฉันเป็นพระทหาร
บ้านไกลเรือนเคียงนะคะในเขตอำเภอโพธิ์ไทรแล้วค่ะ
กำลังฉันส่วนอาหาร
อ่า บ้านไกลเรือนเคียงใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะตื่นเต้ แน่นะคะตื่นเต้นนะคะขอเรียนเชิญนะคะร่วมกันทำบุญนะคะเนาะตามจังหวะบรรยากาศนะคะ
ครับ
ขอขอบคุณนะคะ แม่แม่ทั้งอสม พ่อผู้ซอยข้าวนะคะคุณยายบ้านสางรักเสนะคะนอนนะคะแม่อสมหลายท่านมีธุระนะคะทำงานศพแม่บ่ได้มาคุณนายแม่เพิ่นก็ให้เกียรติมานำนะคะ ค่ะกินข้าวน้ำกันเด้อค่ะเด้อเจ้าภาพเพิ่นเจ้าภาพเพิ่นบริการดีดีนะคะไปบ้านใดก็ได้นะคะจังใดก็ขอเรียนเชิญ
แม่นบ่ได้แม่นบ่มาตำบักหุ่งเราก็มาคือเก่าเนาะครับ
แม่นค่ะมามามาน้ำกันตลอดเลยนะคะไปทำบุญน้ำกันนะคะ ค่ะ การสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะมีส้มตำขนมจีนนะคะแล้วก็เอาน้ำนะคะขนมน้ำสับเปลี่ยนกันไปค่ะ
เบิดเนาะครับเนาะเบิด เบิดครับเกลี้ยงตับเลยครับ
ลังอ่าดูลังนั้นมีบอโชว์เบอร์
เบิดยัง
บอสาม อ่าเกลี้ยงตั้งนี่ล่ะตั้งนี่ล่ะ
ประมาณห้าสิบลัง ประมาณสามสิบนาที
ห้าสิบลังบ่
ครับ ห้าสิบลังแจกประมาณสามสิบนาทีจบ
ลังใหญ่กว่าเบิดนะคะ
เอาหุ่มสี่
ยิ้มมุนกันทั่วหน้านะคะเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
กินข้าวกินข้าว
ค่ะท่านเจ้าค่ะ อย่ามาใส่ เจ้าภาพนะคะเจ้าภาพเพิ่นประตูนะคะวันนี้ท่านผู้ชมนะคะ โอ้ยขอบคุณหลายๆน้ำก็ไม่ได้ที่สาม จ้าจ้าจ้าโอเคค่ะ
ต้องทายเงินครับ
บ้านใดเรียกเรียกนะพ่อแม่พี่น้องเลิศนะ
แม่งจับวง
ไปเก้าสาม
ครับพ่อผู้ใหญ่สวัสดีครับ
เมื่อไรสดมาอย่าง
ครับบ่ได้บ่ได้ไลฟ์สดครับ YouTube ครับ
ขอคุณขอไปท่านที่ไงนะว่า นอกจากสังฆทานที่เฮาเฮ็ดประจำแล้วเป็นงานประจำปี นะเป็นงานประจำปีคือสังฆทานในฤดูกาลพรรษา
นักเรียนเช่ากว่าปี เออออกมาออกมา
ซ้ำอายุสิบห้าตัว
โอ้ยยันนี่คนละที่
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาอนุเคราะห์สงเคราะห์นะเดินทางปลอดภัยอนุโมทนาบุญ ขอบอกขอบใจ อนุโมทนาสาธุการบุญนำทุกกรรมทุกฝ่ายไว้ในโอกาสนี้ บุญกุศล
เอาปิดท้าย
สวัสดีครับ
สุดท้าย
รถติดรถติดว่นสิไปเอาของมาได้รถออกมาได้ครับ มันรถแน่น
ปิดท้ายแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เด้อทีมงาน
ต่อไปนี้ก็สิเหลือแต่กฐินเนาะพี่เนาะ
ครับเรือกฐินครับ ลอยกระทงนะครับ เดี๋ยวสิมีคลิปลอยกระทงอยู่ครับ
กับวันเพ็ญเดือนสิบสอง
คุณนะกันต่อไปข้างหน้า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้คน
พี่ว่านี่ฮะ
รถขึ้นบนได้อยู่ครับนี่มารถคันนี้
หูอยู่ว่ามันไปบ่ได้
สายเจรถเจ้า โอ้
รถไฟสิไปได้อยู่ดอก
ถอยตรงถอยตรงถอยตรงเหยียบเหยียบหักล้อ
ไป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  ไปไปเน่า
ได้ดอก
เดี๋ยวหยุดหยุดโต๊ะโต๊ะนั่ง
ถอยหลังตรงมา
ยังไงครับ
ค่ะอ่า พ้อกัน อ่าบุญสังฆทาน ปีหน้ากันเนาะค่ะเนาะหลังจาก ต่อไปนี่ก็คือเป็นบุญกฐินค่ะ แค่นี้เนาะค่ะเนาะจังพ้อกัน
ผมสวัสดีครับ
บุญกฐินค่ะสวัสดีค่ะ